วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่ออะไร วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่ออะไร เพื่อจะดู ความ เป็นมาเป็นไปของสวนยาง ก็ ต้อง ให้พ่อสอน ดูวิธีการทำ ยางพารา นี่เป็นยางพาราที่ภาค บ้านเราเอง จริงๆแล้วการทำสวนยางพาราก็จะ มีความรู้มีองค์ความรู้เนาะอยู่ บางครั้งถ้าเราใช้หลักวิชาการ มันก็ตอบได้ส่วนหนึ่งแต่มันก็จะมี ความจำเพาะเจาะจงต่อพื้นที่บ้างบางอันซึ่งนั่นก็เป็นหน้าที่ของ การศึกษา ในวิถี อันนี้ก็จะ เป็น สิ่งที่ วิถีชาวบ้านทำ พ่อเองก็จะ เรียนรู้ แต่ว่า ชาวสวนที่นี่ก็ได้รับการอบรมนะ จาก กรมส่งเสริมการเกษตร หรือเกษตรอำเภอ ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะ แต่นั่นแหละก็ มันก็ไม่ได้แบบ รู้ทุกเรื่อง บนต้นทุกต้นไม้ทุกต้นฉะนั้นการที่ เจ้าของสวนเนี่ย รู้เรื่องดีก็จะเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์ มันคือวิถีชาวบ้านน่ะมันคือวิถีมันคือชีวิตมันคือ อาชีพ แต่เดิม ที่นี่ก็ไม่ได้ทำสวนยางเลยนะก็จะเป็น พืชเชิงเดี่ยวอันนี้ก็จริงๆก็เป็นพืชเชิงเดี่ยวแหละแต่ว่ามันไม่ได้ยั่งยืนการได้มาซึ่ง ข้อมูลก็น้อยแล้วก็จะต้อง ลงปลูก พืช เป็นพืชปีเดียวอ่ะฉะนั้นมันจะต้องลงใหม่ทุกปีฉะนั้นต้นทุนก็จะ มีอยู่ในนั้นแต่การทำ เป็นพืชระยะยาว มันก็จะได้นาน นี่เราก็ได้ มันจริงๆก็ไม่เคยทำเนาะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำไปว่า เวลาทำสวนยางเนี่ย หรือทำเกษตรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็จะมี ทริค อยู่ ในการทำอยู่ เอาจริงๆแล้วทุกเรื่องอะไรมันก็มีรายละเอียดของมัน เราก็มาลองทำดูแล้วกันมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย มา <laughs> เริ่มทำเลยนี่ <laughs> ความตั้งใจเป็นร้อย ทำได้ไม่รู้เท่าไหร่ ตั้งใจเกินร้อยแล้วเนี่ย ดูดิ เอาสิ ให้มันได้อย่างนี้ แต่ก็ได้อยู่นะ สรุปว่าน้ำก็ไหลอยู่นะ สนุกครับ สนุก ลองทำดู นี่ ผลงานนะ ไหลดีนะ นี่ เก็บงานหน่อย เก็บงานหน่อย ลองทำเทสดูหลายๆต้น อันนี้โปรนะโปรมาดูโปรทำ โปรทำมั่ง มาดูโปร โปรนี่ก็ ไม่ได้ทำปกติ <laughs> มาดูนานๆแวะมาดูที นี่ โปรทำ นี่ไหลป๊อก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  ก็เลยกลายเป็นอาชีพแล้วก็กลายเป็น รายได้หลัก เนาะ ในการทำเกษตร นี่ก็ไหล แต่ก็จะมี คน ลูกๆหลานๆมากรีดให้ จริงๆการทำ เกษตรแบบนี้มันก็ เป็น พึ่งพาเนาะเกษตรพึ่งพา เพราะว่าการทำเกษตรแปลงหนึ่งก็ไม่ใช่แบบ แค่มีเจ้าของสวน ก็จะมี ก็จะเกื้อกูลไปถึง ผู้ที่มาช่วยงานหรือทำงานหรือรับจ้างด้วย ฉะนั้นเนี่ย แปลงเกษตรแปลงหนึ่งก็จะมี มันจะเลี้ยงคนได้อีกหลายครอบครัวเนี่ย อีกหลายครอบครัว ก็ถือว่ามัน การลงทุนด้าน นโยบายเชิงนโยบายอ่ะ มันลงแค่จุดหนึ่งแต่ Impact มันกว้าง เอาคำมันกว้างกว่า เอาพุทธมันจะเห็นตามที่เราเห็นเนี่ย แต่เอาคำมันกว้าง มันไม่ได้จบแค่น้ำยางเขาหยด แต่มัน ไปเกื้อกูลต่ออีกหลายๆชีวิตเนาะหลายๆครอบครัวฉะนั้น การลงทุนในเชิงนโยบายมันไม่ได้จบแค่ตัว output อย่างเดียวมันมี outcome องค์ประกอบอีกพอสมควร จะพูดเพื่อ พูดทำไมเนี่ย มาดู นี่เราก็มาดู อันนี้เป็น อีกที่หนึ่งนะเป็นพี่เขาทำนะครับเป็นโรงเห็ดนี่โรงเห็ด นี่นำเสนอมาเพิ่งมาเจอ ทีนี้สิ่งที่เขาทำก็คือ เดิมเห็ดฟางเนี่ยมันจะต้องปลูกบนดินนะครับถ้าเป็น ชาวนาสมัยเก่านะ บนดินก็ทำเป็นคันคูขึ้นมาทำแปลงขึ้นมายกร่อง แล้วก็เอา เชื้อ เอาฟางลงแล้วก็เอาเชื้อเห็ดลง แต่ทีเนี้ย สิ่งที่เขาทำก็ทำอยู่ในสวนยางนี่แหละนะแล้วก็ทำโรงเรือนขึ้นมา 3-4 โรง 6 โรงมั้งแต่เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเห็นก็คือ steam ฮะ steam bath เรียกว่า steam bath หรือว่าเป็น ไม่ใช่ boiler แล้วกันนะ steam แบบบ้านๆนะอันนี้ใช้การต้มน้ำนะครับแล้วก็ ส่งท่อไอน้ำเนี่ยเข้ามาในโรงเห็ดเวลาที่เขาล้างแปลงนะก็ต้องทำความสะอาดใหม่ แล้วก็ค่อยลง material วัสดุปลูก แล้วค่อยลงเชื้อ นี่คือสิ่งที่เขาทำนะแล้วมันทำได้ผลจริงๆผลจริงๆก็คือว่ามันไม่ contaminate อ่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันได้หรือมันแค่นี้มันทำได้ด้วยเหรอ มันจะต้องมี ทำ boiler ไหม steam ไหม steam กำจัดไหมไม่ แล้วคำถามก็คือมันพิสูจน์แล้วมันมี ผลของการทดลองแล้วว่ามันไม่มีเชื้ออื่นปน และมันเกิดจากเชื้อเขาแล้วไม่มีเชื้ออื่นเข้ามาปนได้ เพราะว่าก็ได้ถามโปรโตคอลเขาแล้วนะ ก็มีโปรโตคอลที่ชัดเจนมี SOP ที่ชัดเจน ทีเนี้ยสิ่งที่ยังขาดอยู่นะก็คือเรื่องของการทำหัวเชื้อเอง ถ้าที่นี่ทำหัวเชื้อเองได้ ระบบเศรษฐกิจตัวนี้จะ ดีเลยและที่สำคัญสามารถขายเชื้อเห็ดได้ด้วย เพราะตอนนี้ขายเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดเนี่ย ส่งตลาด ต่อไปอาจจะเป็นคนทำเชื้อเห็ดส่งให้กับ สมาชิกก็ได้ เมื่อมีองค์ความรู้มี รูปแบบการทำงานแล้ว นี่เราผู้ คร่ำหวอดก็มา ทำการเก็บผลผลิตไปกินกัน เนี่ยนะคือเอาออกมาใหม่ๆเลยนะ มาช่วยพี่เขาตัด มาช่วยที่เขาตัดรากมันออกก็จะแบ่ง ราคาออกเป็นสองกลุ่มนะสองกลุ่ม ก็มานั่งคุยกับเขานี่แหละเลยรู้เรื่อง คุยกันไปถามไปว่าทำยังไง แล้วก็ทำแค่ไหนทำเมื่อไหร่ทำแบบไหนยาวแค่ไหนถึงจะได้ผล การฆ่าเชื้อยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟัง ในสวนยางไอเศษตัว material ของการ ทำฟอสซิลพวกนี้ เขาก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยให้กับสวนยางอีกทีนึงฉะนั้นเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์สองต่อ นอกจากขายเห็ดฟางแล้ว ซึ่งมันก็อยู่หลังบ้านเอง ฉะนั้นเนี่ย สวนเนี่ยเขาจะมีรายได้สองส่วน กรีดยางก็หนึ่ง และก็ ขายเห็ดฟาง ก็เหมือนไทยฟันตัว กรีดยางก็จะมีการขายเป็นช่วง 3,000 บาท แต่ที่สำคัญเวิร์กมาก นี่ แล้วก็จบคลิปกันนะครับ คลิปทัวร์สวนยาง สวนยางออนทัวร์ของเราเอง นี่ ผลผลิตนี่มันมากกว่าการลงทุนเยอะ ผลผลิตมันมากกว่าการลงทุนเยอะ ลงทุนก็ไม่ได้เยอะ แต่ผลผลิตก็ได้มาก แต่มันต้องมีโน้ตฮาวนะ ทุกอย่างต้องมีโน้ตฮาว โน้ตฮาวต้องมี จบการนำเสนอทัวร์สวนยาง ทัวร์สวนยางจบแล้ว บายบาย บายบาย สบายดี แข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับ Good luck, good health for you. Thank Lord for watching. Thank you. Thank you.